เนื่องเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในช่วงฤดูแล้งก็ล้วนแต่จะมีปัญหาเรื่องหมอกควันและไฟป่าจนเป็นที่ประจักษ์ชาวต่างประเทศเองก็เกรงกลัวเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไรเลยก็คงจะไม่ใช่
อืม
นะครับด้วยเหตุดังกล่าวทางอำเภอ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับหมู่บ้านร่วมกับประชาชนของหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านม่วงคำตำบลโป่ง เพื่อที่จะจัดให้มีการวิ่งวิ่งเพื่อจัดให้หาจัดหารายได้หาทุนรายได้เพื่อที่จะมาจัด
หาทุน ครับ
ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับ การป้องกันหมอกควันและไฟป่า ซึ่งคิดว่าถ้าได้รับการสนับสนุนคือได้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเราก็สามารถที่จะระดมทุนได้เป็นจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งจะได้จัดหาอุปกรณ์เพื่อป้องกันเกี่ยวกับการดับดับไฟป่า
ครับ
ซึ่งปัญหาก็คงจะลดน้อยลดน้อยไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะอย่างไรก็แล้วแต่ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมและก็ได้บุญกุศลในครั้งนี้ด้วยครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ